เอาละครับผมมาถึงโปรเจกต์ดังโปรเจกต์หนึ่งนะครับของ NFT นะครับผมวิธีการที่จะได้รับนะครับผมคือเก็บ point เนาะซึ่งเป็น signal ที่เกิดขึ้นอันนี้ connect Twitter นะฮะเข้ามาในหน้านะครับผมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมจากลิงก์นะฮะต้องบอกก่อนนะครับผม Persona เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ Persona Journey นะครับผม จะใช้คำว่า เลิศล้ำอลังการก็ได้นะครับผมถ้าได้มาก็ราคาก็น่าจะ พอสมควรอยู่นะฮะใช้คำนี้ดีกว่านะ ซึ่งนี่ก็เป็น nickname ที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเขาก็จะแบบตอบโต้เรานะครับผมตามรูปแบบเนาะคือมองว่า โปรเจกต์นี้ Connect Wallet ด้วยนะฮะก็ ดูนิดนึงนะฮะสำหรับตัวใครที่แบบเอ่อถ้าไม่พร้อมในการที่จะ Connect Wallet นะฮะก็recheck ให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะสูญเสียเงินหมดตัวได้นะครับโดยไม่รู้ตัวนะครับผม อันนี้เป็น wallet address link นะครับผม connect Discord นะฮะ Discord มึงมีด้วยเหรอวะเนี่ย Persona นี่เก็บ point นะครับ นี่เป็นการเก็บ point เนาะ Discord ยังไม่มีนะฮะ นี่ activity นะครับ เป็น เอ ไอ ตอบโต้แล้วครับ go to activity อันนี้ invite friend นะครับผมชวนชวนเพื่อนมาเนาะ ซึ่งอันนี้ผม follow แล้วนะครับ ผม follow แล้ว ก็จะมีอ๋อเดี๋ยวนะไม่ได้ follow Hana อ่ะวะ นี่ follow แล้ว follow อันนี้ like แล้วนะฮะ อีก สิบหก วันนะครับ หมดเขตนะครับผม like อูนิกะนะครับโพสต์นะครับผม ไปทำกันนะครับ ถ้ามีโอกาสคุณจะมีโอกาสได้เงิน ถ้าคุณได้คุณจะมีโอกาสได้เงินเกือบแสนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แต่แน่นอนมันมีข้อบ่งชี้การซื้อนะครับ ผมไม่ได้ต้องการให้คุณเสียตังค์นะครับ บอกไว้ก่อน ผมเป็นคนที่ชัดเจนนะครับผม ผมเป็นสายเก็บนะ ผมไม่ได้เป็นขายไม่ใช่ไม่ใช่สาย flip นะครับ หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่ไม่ใช่สาย flip หรอมันจะเกิดมันจะดีไหมนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ friend refer นะครับผมก็สำหรับใครที่จะเข้ามานะครับ กดใน whitelist ผมนะครับ ผมก็จะมีโอกาสลุ้นรับนะครับผมสำหรับโอกาสในการที่จะจับฉลากนะฮะเจ็ดสิบ point นะครับ activity point เนาะซึ่งไอตัว point เนี่ยก็จะเอาไปรวมนะครับผมในโอกาสในการได้ whitelist นะครับ new signal ที่เกิดขึ้นนะฮะโอเคครับวันนี้คร่าวๆเจอกันสวัสดีครับ